ที่ทุกวันนี้เราสังคมคนไทยเนี่ยนะที่มีการต่อสู้กันใน ทุกสายอาชีพหน้าที่การงานหลายรูปแบบแต่ละคนก็แตกต่างกันไปในการดำเนินชีวิต แต่พวกเราเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำลายชีวิตผู้คนน่ะที่อาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินน่ะ ไทยน่ะบนโลกนี้ด้วยก็เช่นกัน เรามักจะทำร้ายคนน่ะ เราด้วยกันด้วยความคิดปิดกั้นการเจริญพัฒนาน่ะของชีวิตผู้อื่น เราอย่าลืมนะ เราไม่ได้อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ บนผืนแผ่นดินไทยเนี่ยที่เรากำเนิดเกิดมาแล้วเนี่ยแค่ครอบครัวเราครอบครัวเดียว จริงหรือเปล่า เราไม่ได้สามารถ อยู่บนโลกใบนี้เพียงครอบครัวเดียวประเทศ แผ่นดินเดียว เราต้องอาศัยผู้อื่นด้วยเป็นการเกื้อกูลกันเกื้อหนุนความสมดุลในการใช้ชีวิตเราจะมีศักยภาพในการพัฒนาจิตใจ ในการดำเนินชีวิตน่ะ ไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยใดก็ตามสำหรับแม่ศรี ทุกคนถูกปลูกฝังมาด้วย จิตที่บริสุทธิ์ เราถูกปลูกฝังมาด้วย ความคิด การกระทำ ของคนรุ่นต่อรุ่นกับการเฝ้ามองอะ ของคนยุคถัดๆต่อๆไปเนี่ย เราคือแบบอย่างเราคือจุดเริ่มต้น ที่มา ของสิ่งที่สวยงามจิตที่ว่างเปล่าใสๆไร้ทุกข์กังวลนะ นะไร้สิ่งที่ถาโถมในจิตใจ เราไม่ได้ปลูกฝัง ไม่ได้ใส่สิ่งนี้ลงไปเราลืม จิตที่คิดดีนะนะ คิดเมตตาเห็น ชีวิตคนอื่นก็มีค่าเท่ากับชีวิตเรา ใจของเขาใจของเรานะ ทุกคน มันมีคุณค่าชีวิตเท่าเทียมกันหมดไม่ว่าจะอยู่ในสถานะดอนใด อยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานอะไร แม่ศรีบอกแล้วทุกคนมีคุณค่าเท่าเทียมกันหมดจริงหรือไม่จริงก็พิจารณาคิดตามดูเอา สิ่งที่เรา ไม่ให้คุณค่าเขาเพราะเรา เพราะเราคิดกับเขาแย่ๆ คิดไปในทางที่ไม่ดี คิดในทางที่ไม่แม้แม้กระทั่งพัฒนาสภาพจิตใจเราให้มันสูงให้มันดี เราคิดอะไรต่ำๆยาบๆกับชีวิตคนอื่น จนมันมาปลูกฝังเป็นอุปนิสัยสันดานของตัวเราไปโดย โดยปริยายเลยน่ะ จึงมีความเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตนเอง เห็นแก่ตัว นี่แหละจุดเริ่มต้นของการเสียหาย เอาแต่ตัวเอง เข้าข้างตัวเองดี ครอบครัวตัวเองดี ครอบครัวคนอื่นชั่วช้าเร็วทราม ถ้าคนเราทุกคนน่ะ คิดว่าตัวเองดีอ่ะ การที่เราไปมองชีวิตครอบครัวคนอื่น ครอบครัวคนอื่นเขาก็ต้องมองคิดว่าเขาดีกว่าคุณ จริงไหม และถ้ามันมีคนแบบเนี้ย ทั้งที่มันทำผิดอ่ะ แต่คิดเข้าข้างตัวเองอ่ะ แล้วเราก็ไม่ได้อยู่แต่ในบ้านเรามีการพัฒนาชีวิตในการดำเนินชีวิตนะ มีหน้าที่การงานที่เราต้องทำเราต้องไปอาศัยอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะ มันจะเป็นยังไงมันพังไหมคนพังนะ เพราะยุคสมัยสังคมปัจจุบันนี้จึงมีคนพูดว่ามีแต่ผู้คนที่เห็นแก่ตัวคนจิตใจเลวร้ายเลวทราม บางคนก็ว่าเทคโนโลยี มาทำร้ายทำลายล้างคนอาจจะฟาดล้างสามโลกก็ว่ากันไป นะ ที่จริงแล้วเราทำร้ายตัวเราเองให้ออกจากโลกใบนี้ที่สวยงามอยู่แล้ว ที่ยิ่งใหญ่อะ แม่ศรีจะบอกให้ คิดให้ออกคิดให้เป็นลองคิดให้ดีนะ จริงหรือไม่จริง ไม่ว่าจะอยู่ในยศตำแหน่งอะไร เราเป็นมนุษย์น่ะ สัตว์ประเสริฐอะ ผู้ที่เกิดมาร่วมโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นชนชั้นชาติใดนะ จริงหรือเปล่า เรามากำเนิดเกิดมาบนโลกใบนี้ จุดเริ่มต้นของเรามาจากสถาบันครอบครัว สิ่งที่เราลืมตาเห็นนะ คือพ่อแม่ญาติพี่น้องของเราที่รายล้อมเป็นจุดแสงสว่างเริ่มต้น กับการเรียนรู้ของเด็กยุคนี้เยาวชน เป็นสิ่งที่สำคัญนะ พอเขามาเติบโตขึ้น เพราะทุกคนก็มีหน้าที่การพัฒนาไปแต่ละคันลองของตัวเอง ทางหน้าที่สายอาชีพที่เราทำจริงไหม อย่าง วันนี้เราเป็นเด็กเราไปพัฒนาเป็นหมอ เป็นตำรวจ เป็นทหาร เป็นผู้บริหารธุรกิจสิ่งต่างๆอะไร เข้านำออกนอกประเทศ หรือค้าขายในประเทศธุรกิจพาณิชย์ หรือพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองอะ เราทุกคนมีส่วนร่วมอยู่บนโลกใบนี้ผืนแผ่นดินไทยเนี่ยร่วมกัน ทุกสิ่งคือการเกื้อกูลกันอยู่โดยเป็นธรรมชาติปกติของมันอยู่แล้ว ซึ่งที่เรามีการเติบโตแล้วมันมีการพัฒนาสิ่งรอบๆในชีวิตเรา ไม่งั้นชีวิตเราก็คงจะเรียกว่าล้าหลัง ชีวิตทุกคนอยู่ยังไงก็คงอยู่ภาพเดิมๆ ไม่ได้พัฒนาไม่ได้ไม่ได้ไปไหนย่ำอยู่กับที่จริงไหม ซึ่งเราจึงมีความแตกต่าง รวยและจนมีน้อยมีมากเท่านั้นเอง ใช่หรือเปล่า จริงๆแล้วพวกเครื่องวัตถุสิ่งต่างๆพวกนี้เราเป็นคนประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมา มนุษย์เป็นผู้สัตว์ประเสริฐเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่คู่กับโลกโลกยิ่งใหญ่ คนเราก็ยิ่งใหญ่เช่นกัน เพราะเราเป็นคนประดิษฐ์คิดค้นพวกวัตถุพวกนี้เข้าเข้ามาในชีวิต มาเป็นเครื่องเกื้อ อำนวยความสะดวกสบายกับคนยุคสมัยใหม่เขาเรียกว่าตัดเวลา ให้มันสั้นลงอ่ะอย่างที่แม่ศรีบอกการเดินทางการอะไรอย่างเงี้ย นะสมัยก่อนมันไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่มีรถไม่มีเครื่องบินไม่มีเรือ ทุกคนเขาก็เดินเท้าไปอ่ะ คนยุคสมัยบรรพบุรุษเรานะนะรุ่นต่อรุ่นกว่าจะมาเป็นเราที่มามามีทุกวันนี้นะ เพราะทุกคนเขามีคุณค่าให้แก่กาลเวลาการสร้างคนสร้างชีวิตที่จะอยู่บนโลกใบนี้แต่ละแผ่นดินแต่ละชาติภาษารู้ไหม แต่เราเนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นของการบ่อนทำลายประเทศชาติบ้านเมืองนะ จากความคิดของตัวเราเองเนี่ย สู่รุ่นต่อรุ่นลูกหลานเรา การอบรมสั่งสอนของเราการปลูกฝัง จิตที่ว่างใสๆจิตใจอ่ะ เราเติมอะไรลงไป ทำไมเราไม่เติมสิ่งที่มันสวยงามอยู่แล้วนะ รักเมตตานะชีวิตเราคือสิ่งที่ละเอียดละออ เพราะเราทุกวันนี้มันหยาบคายกันรู้ไหมเห็นชีวิตคนอื่นเป็นผักปลาไม่มีคุณค่ามองข้ามคุณค่าราคาคนชีวิตคนอื่นไปแล้วเราก็มานั่งพูดบ่นกันว่าสังคมมันโหดร้ายผู้คนมันเห็นแก่ตัวแล้วตัวเราล่ะยังคิดแย่ๆคิดไม่ดีอ่ะกับตัวเราก่อนเริ่มแรกและคิดกับคนอื่นจนไปสู่สังคมคนข้างนอกนะ เพราะตัวเราทั้งนั้นนะ เราอยากได้สิ่งที่ดีเราก็เปลี่ยนความคิดเราเริ่มต้นใหม่ได้ทุกเวลาทุกพศทุกยุคสมัยไม่มีอะไรที่ไม่ทันสำหรับแม่ศรีคุณจะทำมันหรือเปล่า เปลี่ยนแปลงมันไหม เราจะเป็นยังไงมันอยู่ที่ตัวเราเลือกเราคิดเราทำ แล้วเมื่อเราเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ดี เป็นตัวอย่างที่ดี แนะแนวทางไปในทางที่มันถูกต้องจริงๆเทคโนโลยีการพัฒนาของประเทศชาติบ้านเมืองอื่นหรือแม้กระทั่งประเทศชาติบ้านเมืองเราก็ปล่อยมันพัฒนาไปตามเทคโนโลยี เพราะตามระดับสมองของมนุษย์ที่ผลิตคิดค้นแต่ละประเทศแม้กระทั่งประเทศไทยเราเอง มันเป็นอย่างนั้นมันคู่กับโลกทุกคนมีการพัฒนาชีวิตเราอะนะ ที่ทานฉลาด มาให้มนุษย์เราได้มีการต่อสู้ชีวิตได้สั้นลง มามีเครื่องพวกนี้มาช่วยเกื้อหนุนน่ะเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆมันไม่ได้มาทำร้ายขวาดล้างมนุษย์แต่มนุษย์ เราเนี่ย ขวาดล้างตัว เราเองให้ไปจากโลกนี้โดยการที่วัตถุพวกนี้ ที่เราสร้างมันขึ้นมาแท้ๆนะ วัตถุเขามีไว้ใช้ประโยชน์ คุณประโยชน์มองให้ออกชีวิต เขามีคุณค่าแก่การใช้ประโยชน์ในตัวเรา สิ่งไหนที่วัตถุส่วนประกอบสิ่งใดที่ไม่มีประโยชน์สำหรับเรา โดยมนุษย์เราเป็นผู้สร้างและผู้ทำลายจำไหมนะ เราก็สามารถทำลายทิ้งมันได้สิ่งที่มันไม่ได้เกิดคุณประโยชน์อะมีคุณค่าแก่ชีวิตเรา เราเลือกทิ้งมันได้แต่เราไม่ทิ้งมันเอง มันอยู่ที่ความคิดของคุณนะคุณคิดอย่างไร กับตัวคุณแล้วคุณจะปลูกฝังบ้านใจคุณยังไง เพื่อที่จะไปสู่สังคมคนข้างนอก ไปเผยแพร่คำพูดอะ และสติปัญญาความรู้ของคุณนะ ที่คุณจะพูดไปแต่ละครั้งอะคุณมีจิตอย่างไรอะ ในความคิดคุณน่ะ ถ้าคุณมีจิตที่ต่ำคุณจะพูดแต่เรื่องที่มันเลวร้าย แพร่เชื้อโรคร้าย ให้คนอื่นเขาไปคิดตามในสิ่งแย่ๆที่เราคิดอีก แล้วเขาไปจำ เพราะว่าคนเราสติปัญญา ระดับความรู้การศึกษามันแตกต่างกันต่างจิตต่างใจ จะให้คนอื่นเขามาชาญฉลาดมาคิดได้อย่างเราไม่ได้ เข้าใจไหม อย่าไปคิดแทนใคร อย่าตัดสินชีวิตของใคร เราอย่าเป็นผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์ตัดสินชีวิตคนอื่น ให้ดูเลวร้ายและตัวเราสูงค่า เพราะเราไม่ได้มาอาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินไทยนี้แค่ครอบครัวตัวเรา เข้าใจไหม เราต้องมามีหน้าที่ประกอบ ลูกหลานเราต้องมีความรู้การศึกษาไปเจอผู้คนมากมาย จะเรียนรู้ผู้คนอย่างความเข้าใจ ให้ความเข้าใจให้เหตุให้ผลให้ความเมตตา ให้สิ่งที่ดีๆแก่กัน ทำไมมันจะเลวร้ายไปได้อย่างไร แม่ศรีจะถามหน่อยสิ มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่น้ำเน่านี่คือจุดเริ่มต้นพื้นฐานจิตใจคน เราไม่ได้ปลูกพื้นฐาน แต่เราเมื่อผ่านร้อนผ่านหนาวโตมาแล้ว ทุกวันนี้เราเป็นประเทศชาติบ้านเมืองของเรานะที่เราอยู่แต่ละประเทศนะ สภาวะสภาพจิตใจของของคนในประเทศไทยเราเนี่ย มันเป็นแบบนี้มันเป็นคิดอะไรผิดๆเดียวได้นะ แล้วเราจะจะทำยังไง ครอบครัวเราเป็นจุดเริ่มต้นที่จะออกไปสู่สังคมประเทศชาติบ้านเมืองเรา เราจะพัฒนาจิตใจของเราเปลี่ยนไปยังไง ต้องเริ่มจุดเริ่มต้นมาจากตัวเราเองก่อนนะ เราคิดยังไงกับผู้อื่น เราก็จะทำแบบนั้น เราคิดดีเราจงพูดจะให้แต่สิ่งที่ดีๆแก่ผู้อื่น เท่ากับเราให้ตัวเราเอง เข้าใจไหม นี่แหละ เป็นอะไรที่มันง่ายๆ การคิดดีพูดดีทำดี การมีธรรมะ ดูดูเป็นอะไรที่ผู้คนยุคสมัยนี้แอนตี้ แอนตี้ เขาเรียกดราม่า เป็นอะไรที่เฉยเฉยน่ะ การบวชการเข้าวัด การปฏิบัติธรรม การนั่งสมาธิ คนที่จะมีธรรมะเราเรามีกันทุกคนตั้งแต่กำเนิดเกิดมาจากโลกใบนี้แล้วนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นพระเป็นแม่ชีอย่างที่แม่ศรีบอกเป็นอาจารย์เป็นด็อกเตอร์อะไรอะ ที่จะมีธรรมะได้ เรามีกันทุกคนเป็นหลักพื้นฐาน แต่เราทิ้งมันไปเองนะ ชีวิตเราไม่ต้องมาปฏิบัติอะไร เสียเวลาไปเรียนรู้อะไรอะตำรับตำราไปค้นคว้า ไม่ว่าคุณจะอยู่ยศตำแหน่งอำนาจอะไรคุณจะจบอะไรมาที่สุดแล้วในชีวิตของคนเราทุกคน ก็ต้องการความสุขความเรียบง่าย เพราะว่าความเรียบง่าย ความคิดดี มันจึงเป็นความสุขในชีวิตของ คนเรา จริงหรือไม่จริง มันเปรียบเสมือนว่าพอใจในสิ่งที่เรามี ยินดีในสิ่งที่เราได้รับ พอเรามีแล้วเราก็เผื่อแผ่แบ่งปันออกไป เราจงคิดและให้โอกาสคนอื่น เท่ากับเหมือนว่าเราคิดให้โอกาสการเจริญเติบโตของเราแต่ละขั้นตอนเมื่อเราล้มและผิดพลาด เราจะไม่ปิดช่องทาง ให้โอกาสของคนอื่นได้สู้ได้พัฒนาชีวิต ไม่เบียดเบียนกัน เป็นสิ่งที่สำคัญนะ ตัวเราเองที่ที่เป็นตัวเชื้อโรคทำลายล้างประเทศชาติบ้านเมืองตัวเราเองนะนะ ทำร้ายชีวิตผู้คนกันเองด้วยความคิดของเรานะด้วยการกระทำเราไม่รู้หรอกว่าเรายังไง บางครั้งเราไม่ได้ตั้งใจ จะคิดจะพูดจะทำอะไรนะ เราควรให้คุณค่านะ ผู้อื่นเท่ากับให้คุณค่าชีวิตเราเหมือนกัน หากเราจะคิดอยากได้สิ่งดีเราจงก้าวขาสองขาออกไปทำดีก่อน เริ่มจุดเริ่มต้นมาจากเราแล้วเราอยากให้เราลูกหลานคนไทยนะไม่ต้องมีชีวิตที่เป็นแบบเนี้ย ไม่เคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ตักเตือนสั่งสอนไม่ได้เป็นเด็กเหลือขอเหลือเดนนะ เด็กพวกนี้ที่ถูกหาว่าเป็นเด็กผีเปรตเป็นสัตว์นรกหนีมาเกิดเนี้ย จริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนี้เสมอไปสำหรับแม่ศรีนะ อย่ามองชีวิตไทยให้มันยาบๆแม้กระทั่งอย่ายาบกับตัวเองหัวใจตัวเองเลย เรามีการเติบโตและเขามีการเรียนรู้ถูกผิดผิดพลาดในชีวิต อย่าไปบั่นทอนกำลังใจอย่าท่วงความเจริญของประเทศชาติบ้านเมืองกันเลยนะ ด้วยความคิด มาจากสถาบันครอบครัวญาติพี่น้อง ก่อนเป็นจุดเริ่มต้นนะ เป็นแสงประทีปนะ เสร็จแล้วก็มาเป็นครูบาอาจารย์แล้วเขาก็จะไปต่อสู้หน้าที่การงานที่เขาทำงาน เขาจะมีเรื่อง มันก็เกี่ยวกับประเทศชาติบ้านเมืองทุกคนมีหน้าที่อาจจะเป็นทางด้านกฎหมายเพราะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกฎหมายก็ต้องเข้ามายุ่งข้องเกี่ยวกับชีวิตคน เราเกื้อหนุนกันหมดนะทุกสายอาชีพหน้าที่การงานอย่าไปทำไปสร้างชีวิตคนด้วยกันให้พังในประเทศชาติบ้านเมืองเรา แล้วเราจะอยู่กันได้ยังไง มันไม่สิ่งน้ำเน่าหรือว่ามันควรอยู่คู่กับคนเราอะทุกคน วัตถุหรือว่าเป็นเครื่องล่อตาล่อใจอะไรแต่ถ้าเราปลูกฝังดวงจิตเราให้หนักแน่นซื่อสัตย์กับใจเป็นที่ที่สำคัญเราต้องมีความหนักแน่นนะเราปลูกฝังสิ่งใดไปอะให้มันเต็มอัตราให้มันมากที่สุด มันเริ่มต้นจากเรานะสิ่งใกล้ๆรอบๆตัวเราเองนะ เราใส่อะไรลงไปอะอบรมอะสภาวะจิตของเราที่ใส่ใส่อยู่แล้วเราเติมอะไรลงไป มันไม่เกี่ยวหรอกสิ่งไหนจะพัฒนานะ สิ่งไหนจะเจริญรุ่งเรืองอะ มันต้องเป็นไปตามยุคตามสมัยเป็นไปตามกาลเวลาของมัน เราอายุมากขึ้นการเติบโตของเราก็เช่นกันก็เหมือนกับข้าวของวัตถุที่เราใช้มันมีการพัฒนามันดีขึ้นเข้าใจป่ะเราสะดวกสบายขึ้นรวดเร็วทันใจมากขึ้น เนี่ย มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เสียหายอะไร แต่เราทำตัวเราเองให้เสียหายจากโลกใบนี้ที่เราอยู่แล้วเราก็มาโทษกันเองว่ามนุษย์เบียดเบียนกันมีแต่คนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตน มีแต่คนชั่วร้ายเลวทราม มันเกิดจากอะไรล่ะมองค่ะชีวิตให้ออกนะ